รู้สึกทางนู้นริมนู้นปลาจะกินแล้วเนี่ย มาแล้วครับปลาจวดตัวแรกเลย แหมกำลังจะกินข้าวอยู่พอดีเลย ตัวแรก ตัวสวยด้วยนะ เอาอีกแล้วครับคันริมนู้นคันที่3เหมือนปลาจะกินอีกแล้ว ได้มาตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องไปแก้เบ็ดก่อนเบ็ดมันพันกัน ปลาดู มาแล้วปลาตัวใหญ่ ปลากดปลากด นี่ปลากดทะเล นี่ครับ ลุงเหน่งก็หากินแบบนี้แหละครับ ของกินมากมาย ถ้าขยัน ได้ปลากดอีกหนึ่งตัว อันนี้เบิ้ลเลยเบิ้ลสองเลย โอ้พันกันด้วย ธรรมดาเบ็ด ใช้เบ็ดสองตัว ก็เลยพันกัน ปลาจวดนะเนี่ยปลาจวดเหลือง เดี๋ยวมันตายต้องรีบเอาไปใส่กระชังก่อน นี่สองตัวเหลืองอัดเลย นี่ดีกว่า ใส่กล่องไว้ก่อน <laughs> ตัวมันเล็กเดี๋ยวมันลอดกระชังไปอีก ใหญ่เกิน นะ เดี๋ยวปลดก่อน เอาแล้วคันริมนู้นเอาแล้ว หลุดเฉยเลยอ่ะ ใส่ทิ้งให้มัน แล้วมันกินนานลากนานเกินไป เบ็ดไม่เข้าปากมันงับเหยื่อหลุดหมด ปลาจวดนี่มันไวมาก เอาใหม่เอาใหม่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคันริม เรียบไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหสวยด้วย เป็นปลากดนะ ใหญ่ใหญ่ โอ้ นี่ ได้ปลากดตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยว โอ้โหพันกัน <laughs> เบ็ดไปพันกันซะนี่ พันอุ้ย แหมเกือบไปแล้วไหมล่ะ แข็งแรงมากไอ้ปลากดน้ำเค็มเนี่ย ลุงเหน่งเกือบโดนไปแล้วนะ สะพาดมาแล้วโอ้โหปวดหน้าดูเลยเนี่ย มันปลดยากนะ ที่มันพันกัน นี่อ๋อหลุดแล้วนี่ตัวใหญ่ ได้ปลากดตัวใหญ่มา2ตัวแล้ว ตัวใหญ่กว่าตัวแรก โอเคนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ลุงเหน่งต้องขอพอแต่แค่นี้ก่อน เพราะว่า ถ้า ตกให้มันได้เยอะกว่านี้อีกเดี๋ยวมันต้องใช้เวลานานมากไง แล้วก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยว สรุปแล้วเดี๋ยวได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลุงเหน่งจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่วันนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ